อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์ <laughs> คนเรานี่เป็นแหล่งพลังงานต้นกำเนิด การพูดการกระทำของเรา มันเป็นต้นกำเนิดของพลัง เพราะฉะนั้นมันมีความสำคัญมาก ถ้าเราอยากจะ หล่อสวยหรือว่าให้มีขวัญกำลังใจ สร้างขวัญกำลังใจพละกำลังให้กับตัวเราเองและญาติพี่น้องลูกภรรยา ซึ่งเป็นที่รักของเราครอบครัวที่รักของเรา เราต้อง เป็นแหล่งพลังงานต้นกำเนิดที่ดีใช่ไหมครับ ไม่ว่าแหล่งพลังงานต้นกำเนิดที่ดีมันก็เหมือนกับ แสงสว่างนะแสงสว่างสายลมความอบอุ่นและ สิ่งที่สร้างพลัง ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเราเองคำพูดอะไรที่เราให้กับตัวเราเองพูดในสิ่งที่ดีๆพูดซ้ำๆพูดซ้ำๆทุกวันทุกวันมันจะทำให้ เซลล์ของเราเนี่ย ตอบรับ และจักรวาลก็รับทราบเพราะอะไรไงเพราะเราคือจักรวาลน้อยเพราะนั้นข้างนอกทั่วไป ในสากลจักรวาลคือจักรวาลใหญ่ ในศาสนาพุทธก็บอกอยู่แล้วว่ามีบทมนต์น่ะมนต์ใช่ไหมบอกว่าอันนี้บทนี้เขาเรียกว่าจักรวาลน้อยอันนี้จักรวาลใหญ่และภายในบรรจุด้วยคำบทสวดหรือคำกลอนที่เป็น สิ่งที่ดีๆนะอันนี้เราก็ต้องเลียนแบบในสิ่งที่ดีๆที่เราเชื่อถือเพราะคนเราหรือใครเราก็ชอบพูดกันอยู่แล้วว่าทำในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้น เรารู้เราเชื่อ ในบทศาสนาปรัชญาหรือว่าครูบาอาจารย์อะไรเราก็เลือก สิ่งที่ดีๆนั่นแหละนะเอามาทำมาเลือกมาสักอย่างหนึ่งที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเราเองแม้เราจำบทกลอนบทสวดบท มนต์อะไรต่างๆจำไม่ได้เราก็พูดในภาษาของเราเองก็ได้ใช่ไหมเช่นอยากจะสุขภาพดีเป็นคนสวยเราก็บอกว่าฉันเป็นคนสวยฉัน ดูหน้าเด็กทุกวันฉันเป็นคนสวยมีเสน่ห์ใครๆก็ชอบใครๆก็รักเพราะฉันดูสวยและ หน้าเด็ก <laughs> เราพูดอะไรซ้ำๆกับตัวเองอย่างนี้นะตอนนั่งบนอยู่หน้ากระจกหรือไม่หน้ากระจกก็ได้ก็คิดเอา พูดออกมาเลยก็ได้นะพูดอย่างนี้ซ้ำๆมันจะทำให้ซุกเซลล์ของเราเนี่ยเซลล์ของเราทุกเซลล์มันตอบรับพูดไปเราต้องมีความสุขด้วยนะ <laughs> สำคัญที่พูดแล้วเราต้องมีความสุขในเรื่องที่พูด ตรงไหนมันดีตรงไหนมันหล่อมันสวยของเราเราก็มองตรงนั้นเพื่อให้เกิดความรู้สึกที่ดีความฟินไงความหล่อความสวย ทุกคน หล่อสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วไม่มีใครเหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกในจักรวาลที่หล่อสวยแบบนี้ <laughs> ไม่มีใครมาสวยแบบนี้ในแบบของเราอ่ะไม่มีใครมาสู้เราได้เพราะฉะนั้นเรามีความหล่อความสวยความเด่นอยู่แล้วจงพูดในสิ่งที่ แบบคนโลกสวยนะเป็นแบบที่เราต้องการนะ คนเรารักตัวเองก็ชอบที่จะ ให้คนอื่นมองเรา ดูดีดูสวยดูเด่นใช่ไหมและที่สำคัญก็ตัวเราเองนี่แหละแหล่งพลังต้นกำเนิดที่จะทำให้เราเองได้รับคำพูดคำยกย่องชมเชย เรา ต้องเห็นคุณค่าตัวเองและยกย่องชมเชย ในตัวเองก่อนถ้าเราสามารถยกย่องชมเชยให้กำลังใจตัวเองได้มันก็จะทำให้เกิด ปรากฏการณ์คือเราก็จะมีอารมณ์ดีมีสุขภาพแข็งแรงหล่อสวยตามไปด้วยเพราะ ทุกเซลล์ของเรามันตอบรับไง <laughs> ตอบรับคำพูด และอีกสำคัญก็คือ การออกกำลังกายใช่ไหมคนเรา โดยเฉพาะคนที่มีอายุยาวมักจะมีความปวดเมื่อย เรื่องปวดเมื่อยนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะคนเราเมื่ออายุยาวระบบฮอร์โมนระบบเอนไซม์อะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนวัยหนุ่มสาวแต่การที่เราจะกระตุ้นให้ระบบฮอร์โมนเอนไซม์อะไรต่างๆของเราให้กลับมาทำงานเขาเรียกว่าธาตุทั้ง4ในศัพท์ภาษาของ การแพทย์นะเขาเรียกว่าธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟมันมีการ เคลื่อนไหวหมุนเวียนนะถ้ามันเคลื่อนไหวหมุนเวียนไปในช่องทางที่ดีเคลื่อนไหวคล่องในวัฏจักรหรือว่าเส้นทางของเขาให้เป็นปกติ มันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้น มาสดชื่น กระปรี้กระเปร่า หายสบายเนื้อสบายตัวผ่อนคลายวิธีการ แล้วแต่ที่เราจะชอบเพราะเรื่องสำคัญที่จะทำให้คนเรามีความสุขและสร้างพลังให้ตัวเองคือทำในสิ่งที่เราชอบอันนี้มันเป็นคีย์กุญแจดอกสำคัญเลยคือทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่เชื่อ <laughs> อย่างผมนี่ผมชอบการโยคะบางท่านอาจจะชอบการวิ่ง การเดินอะไรต่างๆแล้วแต่ตามสภาพของเราแต่ ทุกอย่างไม่ว่าโยคะหรือว่าการ ยืดเส้นยืดสายแบบไหนออกกำลังกายแบบไหนมันก็จะช่วยให้ ร่างกายคนเรานะธาตุทั้งสี่เลือดลมน้ำเหลือง อะไรต่างๆเนี่ยมันได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ถูกต้อง <laughs> มันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่นผ่อนคลายนะ อันนี้เป็นหลักธรรมชาติเป็นหลักธรรมดาธรรมดาคนเราต้องรู้จักกับพี่วินัยนะถ้าเราอยากจะ มีร่างกายที่แข็งแรงสดชื่นสดใสชะลอวัยเราต้องมีวินัย อันดับแรกคือรู้จัก พูดในสิ่งที่ให้เป็นขวัญและกำลังใจนะและอันที่สองก็คือการออกกำลังกายอันนี้มันขาดไม่ได้อยู่แล้วสองอย่างนะ คำพูดของเรามันเหมือน มันมีความศักดิ์สิทธิ์ คำศักดิ์สิทธิ์ คำศักดิ์สิทธิ์มันหมายถึงความสำเร็จมันเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปตามที่ มันมีหลายรูปร่างอ่ะมีหลายคำพูดแต่ความหมายจริงๆก็อันเดียวกันคำว่าศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จ คือ ความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำพูดของเราจึงต้องเลือกสรรนะเลือกสรรพูดให้กับตัวเองพูดให้กับผู้อื่นอย่าง เลือกในสิ่งที่ดีๆสร้างสรรค์กระตุ้นให้กำลังใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะมันเป็น เขาเรียกว่าแหม คำพูดเหมือนพระเจ้าหรือพระพรหมใช่ไหมพูดด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา การพูดอย่างนี้บ่อยๆทำให้เราคุ้นเคยเคยชิน เลียนแบบพระพรหมเราก็เป็นพระพรหมน้อย <laughs> ใช่ไหม ความสำเร็จมันปรากฏชัดอยู่แล้วพูดกับตัวเองเราก็รู้ด้วยตัวเองว่าเรามี ขวัญและกำลังใจมีพละกำลัง ในคำพูดนั้นนะมันต้องพูดในสิ่งที่เราชอบเรารักนะพูดแล้วมันฟินมีความสุขเรารู้ด้วยตัวเองและถ้าเราพูดกับ ลูกภรรยาสามีในคำพูดที่สร้างพลังนะ เราเป็นแสงสว่างพูดออกไปก็เป็นแสงสว่างไปกระทบกับเขาและสร้างพลังสร้างความอบอุ่นให้เขานะทำให้ คนที่ได้รับมี พลังได้รับพลังไปด้วยนะอันนี้เป็น คีย์สำคัญนะเพราะฉะนั้นคำพูดอันศักดิ์สิทธิ์คำพูดที่สุดยอดยอดเยี่ยมของเราและ มีผลต่อผู้อื่นเราจึงเลือกเฟ้นสร้างสรรค์ในสิ่งดีๆถือเป็นของขวัญประจำในแต่ละเช้าสำหรับเหมือนกับที่ว่า อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราครอบครัวเราชุมชนประเทศชาติและในโลก <laughs> ถือว่าเป็น passion ความชอบ เรามามีอุดมการณ์เดียวกันว่าต้องการให้โลกสวย เราก็ต้อง ทำ โลกของเรา <laughs> จักรวาลน้อย ให้มันสวยงามแล้วทุกอย่างก็จะสวยตามอันนี้ ถ้าเราช่วยกันมันเป็นพลังงานนะพลังงานดีๆมันก็จะมารวมกัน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 มากๆเดี๋ยวมันก็ปรากฏเพราะว่าพลังงานจิตใจของเรายิ่งพูดยิ่งรู้สึก จักรวาลข้างนอกมันก็จะตอบรับและสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นหลักธรรมชาติเป็นหลักธรรมดาใช่ไหม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ